นี่นะครับนี่สติ๊กเกอร์ที่มีคุณภาพเห็นไหมครับ ลอกยาก ทิ้งคราบกาว เห็นไหมครับนี่ถ้าสติ๊กเกอร์ไม่ดีจะเป็นสภาพนี้นะครับเห็นไหมครับ ลอกมาจะมีกาว สวัสดีครับ วันนี้ก็รับเข้าไปหนึ่งคันนะครับ Toyota Alphard จะมา wrap ดำตามจุดโครเมียม จะเห็นว่านี่ลูกค้าที่ใช้งานมาเกิดจากการใช้น้ำยาผิดประเภทนะครับ นี่เป็นสติ๊กเกอร์ถ้าสติ๊กเกอร์ไม่ดีจะเป็นสภาพนี้นะครับครับเห็นไหมครับ ลอกมาจะมีกาว มันจะเกิดผลเสียครับนี่สติ๊กเกอร์ที่มีคุณภาพเห็นไหมครับ ลอกยาก ทิ้งคราบกาว เห็นไหมครับนี่เวลา จะไป wrap สีหรือว่าติดฟิล์มกันรอยอะไรแล้วแต่อย่ามองที่ราคา ผมแนะนำให้มองที่คุณภาพเป็นหลักนะครับนี่ปัญหา เห็นไหมครับคราบกาวทิ้งคราบกาว
Okay.
เห็นไหมครับ ลอกที่ไม่ได้เลย นี่เห็นไหมครับ นี่คือผลเสีย ที่ค่อนข้างรุนแรง เดี๋ยวจะมาทำการ wrap ดำให้ดูนะครับ wrap เสร็จจะเป็นไงรอติดตามผลงานต่อไป
Okay.
A few moments later.
อ่าเรียบร้อยนะครับ wrap ดำตามจุดโครเมียมวันนี้ เป็นไงครับ ดุสุดๆ เสร็จเรียบร้อย wrap ดำตามจุดโครเมียมเอาผ่านวันนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ โคตรดุเลย